มาบอสตัวที่ 15 มาแล้วเลสแต่เป็นการต่อสู้รอบ 2 นะ หลังจากที่เราต่อสู้กับน้องครั้งแรกเราถีบน้องลงคลองไปเมื่อครั้งก่อน ครั้งนี้เลสนอนรอให้เรามาถีบอีกครั้ง เราจะมาดูกันว่าเลสมี skill อะไรกันบ้าง การต่อสู้รอบนี้ผมรู้สึกว่าน้องโหดกว่าเดิมมาก เปิดฉากมาผมต้องหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนที่จะต่อสู้ เพราะเลสเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก skill ที่ 1 Double Slash เลสจะเดินบี้เข้าหาเราเพื่อเข้าระยะโจมตี 2-3 ครั้ง skill ที่ 2 Jump Dive กระโดดหมุนตัวฟันและแทงเฉียงลงพื้น ก่อนที่เลสจะใช้ท่า Double Slash เลสจะเดินไล่บี้เรา skill ที่ 3 Long Lunge พุ่งแทงยาวระยะไกล และเราสามารถปัดป้องการโจมตีของเลสได้ทุกท่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จุดอ่อนของเลสอยู่ที่ skill ที่ 1 Double Slash และ skill ที่ 3 Long Lunge เพราะเลสเปิดเผยช่องว่างให้เรากระโดดโจมตีหัวได้ง่าย Silk Spear แม้จะเป็นท่าพื้นฐานโจมตีของเราแต่ก็ใช้ได้ดีกับเลส การเปลี่ยน phase ของเลสไม่ได้ขึ้นอยู่กับ HP แต่อยู่ที่เวลาในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเราควรรีบทำ damage ให้เลสติด stun ให้ไวที่สุด phase 2 skill Jump Dive จะเพิ่ม3ห่วงตัวเดต้าเป็นแนวเฉียงทำให้พื้นที่แคบลง รูปแบบสไตล์การต่อสู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ควรเลือกอุปกรณ์และเข็มที่ถนัดที่สุดมาต่อสู้ และการต่อสู้แบบลองผิดลองถูกก็ไม่ได้ผิดอะไร เลสมีค่า HP อยู่ที่ 800 หน่วย เลสจะเปลี่ยน phase เองเมื่อถึงเวลา skill ที่ 4 The Ring วงแหวนมรณะ เลสโจมตีพื้นที่ขนาดใหญ่ล็อกเป้าเรา2ครั้งให้เราเคลื่อนที่หลบปกติ skill ที่ 5 Parry สวนกลับเป็นท่าที่เราต้องระวังที่สุดท่า Parry เลสมี 2 แบบที่ 1 แทงจากที่สูงหลบได้ง่าย แบบที่ 2 แทงโดยตรงหลบยากกว่า เลสคงจำความแค้นที่ผมเคยถีบตกคลองได้พยายามถีบผมคืนแต่ก็ได้แค่เกือบ ผมจึงหาจุดปลอดภัยที่สุดก็คือออกนอกฉากเพื่อฮิวใจ และค่อยๆลอยลงมา เลสก็ยังไม่วายโจมตีใต้กระโปรงโดนจนได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าการถูกจูใต้กระโปรงทำให้ผมมีลูกฮึดในการต่อสู้ ตอนนี้ผมเหลือ HP แค่1หน่วย ผมพลาดท่าโจมตีขณะที่เลส parry พอดี เลสเป็นบอสที่โจมตีแบบล็อกเป้าหมายไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเลสก็จะตามโจมตี เลสคือศัตรูคู่แข่งประจำของเราผู้บ้าเลือดและผู้บ้าการประลองราวกับลมหายใจ ทุกบาดแผลคือบทเรียนเหมือนกับเราที่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและฝึกฝนตนเองให้ผ่านไปให้ได้ ใครที่ดูการต่อสู้ของผมแล้วขอให้กลับมามีไฟเล่น Hollow Knight Silksong อีกครั้ง อีกหนึ่ง skill ที่เรามองเห็นไม่ชัดเจน skill ที่ 3 Long Lunge พุ่งแทงยาวระยะไกลติดต่อกันหลายครั้ง สุดท้ายแล้วหัวโตๆของเลสคือจุดอ่อน ก็จบกันไปแล้วกับตัวเลสตัวหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามไว้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับผม